เวลา 14:03 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จลงณห้องประกอบอาหารตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงประกอบอาหารเมนูข้าวผัดหยางโจว ซึ่งมีวัตถุดิบประกอบด้วยข้าวสวย เนย ไก่หรือเนื้อ ไส้กรอก แครอท ถั่วลันเตา เบคอนทอดกรอบ ซอสถั่วเหลือง และพริกไทยจำนวน 5 กระทะ เพื่อพระราชทานให้กับแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ด้วยมีพระประสงค์ให้บุคคลผู้เป็นกำลังสำคัญหลักในการดูแลรักษาผู้ป่วยได้มีสุขภาพแข็งแรง ได้รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ ถูกสุขอนามัย มีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ตลอดจนเพื่อเป็นขวัญกำลังในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ที่ผ่านมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์ พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด-19 โดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมกับได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์มาอย่างต่อเนื่อง ด้วยทรงตระหนักถึงการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของประชาชนเป็นสำคัญ อาทิ โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาเครื่องช่วยหายใจ เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆจำนวน 5 เครื่อง และสำรองไว้ณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อีก 5 เครื่อง เพื่อให้โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามารถขอความอนุเคราะห์และนำไปใช้ในกรณีเครื่องไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วย นอกจากนั้นยังโปรดให้โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พัฒนาสูตรเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้มาตรฐานควบคุมคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นและเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยและญาติณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อีกทั้งได้พระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแก่โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆในประเทศเพื่อสุขอนามัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและนางณัฐินีพรจันทรโณทัยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครราชสีมาเฝ้ารับพระราชทานข้าวกล่องเมนูข้าวผัดหยางโจว พร้อมน้ำดื่มรวม 300 ชุดเพื่อเชิญไปมอบแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลปากช่องนานาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและโรงพยาบาลสนามที่อาคารชาติชายหอสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับถวายรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด 18 จังหวัด ปัจจุบันมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่อยู่ระหว่างการรักษา 273 คน โดยจังหวัดได้เตรียมความพร้อมจะตั้งโรงพยาบาลสนามจำนวน 4 แห่ง รองรับผู้ป่วยได้ 550 เตียง ในการนี้มีพระดำรัสชื่นชมการปฏิบัติงาน และพระราชทานกำลังใจแก่แพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่เสียสละร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างน่าชื่นชม
ยินดีที่ จะทำให้ผู้ป่วย แล้วก็ขอ สรรเสริญ แพทย์พยาบาล แล้วก็ข้าราชการ ของทุกจังหวัด ที่มาช่วย คนป่วย ซึ่งบางคนก็ เลยติดไปเลย ก็นับว่าเป็นผู้ที่ เสียสละมากค่ะ ก็หวังว่าทุกคน หนูใกล้จะผ่านแล้วอีกนิดนึง เราต้องผ่านให้ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านก็ทรงห่วง ก็ ท่านก็ พระราชทานรถเคลื่อนที่สำหรับรักษา ไปหลายคันมาก ก็ทุกคน สรุปแล้ว ทุกคนเนี่ย จะต้องช่วยเหลือ กันเองด้วย ช่วยเหลือผู้ป่วยด้วย แต่อันดับหนึ่งคือเราต้อง ทำให้ตัวเอง มีภูมิต้านทานซึ่งตอนนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้จะ วัคซีนจะเข้ามาอีกค่ะ ก็อยากให้ ท่านผู้ว่าพี่ต้น ฟันฝ่าเรื่องนี้ไปได้ นะหนูก็จะช่วยอย่าง เต็มใจ ช่วยเสมอ เพราะว่า ในหลวงร 9พ่อของหนู สอนให้หนู รักประชาชน